เสียงท่อ
นี่เสียงท่อครับ <laughs> โอเคเพื่อนตอนนี้ก็อยู่กันที่รถแล้วเนาะเดี๋ยวจะ ให้พี่จุดมาบอกว่ามีของแต่งอะไรบ้างแล้วก็เป็นรถปีไหนยังแบบว่าน่าใช้กันอยู่ไหมเนาะเดี๋ยวจะไปดูกันเลย ให้พี่จุดเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่จุดแนะนำตัวก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าแกก็สนิทกับผมก็ขับรถกันมาหลายทริปแล้วเนาะ โอเคโอ้พี่จุดเลย
ครับผมสวัสดีครับผม เขาเรียกว่าพี่จุดลุงจุดแต่ที่จริงก็คือหลายคนก็เรียกน้องจุด
ใช่
ครับผม
น้องจุดใช่ไหม
น้องจุดน้องจุด <laughs>
โอ้วันนี้ว่าผมเล็งตายอยู่แรงกลาง
พอดีผมเด็กเทพ
เอาโอเค
ครับผมบ้านอยู่วัดเทพที่บ้านพลุ
โอเคเดี๋ยวจะมารีวิวรถพี่จุดเนาะ
ครับผม
รถพี่จุดเป็นรถปีไหนอะ
รถปี15กับ CBR 650 F ปี15
ปี15นะครับโอ้ของแต่งก็มีเยอะเลยนะเพื่อน
ครับผม ก็คันนี้เริ่มมาแรกๆก็คือเอามาจากร้านน้องจ่ายก็คือร้าน P99 นะครับ
ร้าน P99 เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นอกร้านเป็นร้าน P99 เดี๋ยวว่าใครที่สนใจรถ บิ๊กไบค์
ครับผม
มือสอง
มือสอง
ไปดูกันได้
คือคันนี้มาแบบเดิมๆมาเดิมๆไม่มีอะไรเลยครับผมมาโล่งๆไม่มีติ๊กเกอร์ไม่มีอะไร แล้วก็เริ่มแรกก็คือได้มาปุ๊บก็คือ ติ๊กเกอร์มาสั่งติ๊กเกอร์ชุดแต่งมาแต่งทั้งชุดเลย
สติกเกอร์นี่เลยเนี่ย
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ขึ้นรูปไว้ให้ดูนะว่าตอนแรกรถแกจะมาสภาพไหนแล้วก็เปลี่ยนสภาพเป็นยังไงว่าแต่งอะไรไปบ้างเนาะ
ครับผม
โอเคเรามาเริ่มกันที่ ด้านหน้ากันเลย
ชิว ด้านหน้าเลย
ก็จะเป็นชิวแล้วก็มีแบบว่า เป็นชิวเนาะแล้วก็มีแบบว่าเป็นคาร์บอน
ครับผม
แล้วก็สติกเกอร์โลโก้นี่เป็นของน่าจะออกมาใหม่นะที่ว่าผมติดตามอยู่
ใช่ใช่
เป็นกลุ่ม
กลุ่มก็คือกลุ่มมิตรภาพสองล้อเดิมแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อให้มันเท่ขึ้นก็คือเป็น Genius
อย่างเงี้ย
Genius Rider แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ เป็นประมาณเด็กหัวร้อน
เด็กวัวร้อน
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วก็จะมีนี่ โลโก้นี้
สโลร้อย500
ดั้งเดิมเลยนะ
นี่คือกลุ่มดั้งเดิมที่เราทำให้เราได้เจอกันนะครับ แล้วก็นี่ผู้อยู่เบื้องหลังไทยแมน
ไทยแมนครับร้านไทยแมนก็เป็น ขายอ๋อไม่ใช่เลยบริการ
ใช่ เรียกว่าใครมีปัญหาเรื่องรถบิ๊กไบค์ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์ ที่นี่ก็บริการ
โอเคไปกันได้
ครับผม
แล้วก็จะมีเป็น ครอบโช้คเนาะผมมีจุดจะเป็นครอบโช้คแล้วก็สติกเกอร์นี้
ครับผมสติกเกอร์เพิ่มเข้าไปด้วย
นี่ครับ สติกเกอร์ Honda CBR ก็จะเพิ่มมาขอบล้อมานิดนึง แล้วก็จะมี การ์ดหม้อน้ำ กาดหม้อน้ำนะครับเป็นกาดหม้อน้ำ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเดียว ไฟเลี้ยวแต่ง
ครับผมแล้วก็นี่ได้การ์ดแฮนด์มาด้วย
กาดแฮ
การ์ดแฮนด์นี้มาจากท่านพีระ
พีละ
ท่านพีระอนุโมทนามาให้
<laughs> ต้นพีละปีปืนไหมอ่ะ
<laughs> ครับผมผิดพื้น
ปีปืน <laughs> ปีปืนยืนว่างอยู่ด้วย โอเคครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์
แล้วก็
แล้วก็
ท่อ
มาที่ท่อเลยครับท่อนี้ได้มาจากไหนครับ
ท่อนี้ เป็นท่อเดิมของน้องหวนนะครับ น้องหวนแล้วก็น้องหวนเปลี่ยนท่อใหม่ผมก็เลยเอามา
โอ้นูน
ให้พี่ชาติทำคออะไรให้ใหม่ จากร้านพี่ชาติ
โอเคนี่ครับก็เป็นคาร์บอนเลยเนาะ
ครับผม
คาร์บอนโอเคแล้วก็เป็น ข้อเบาะ
ครอบเบาะ
เนาะ ก็จะมีข้อเบาะอันนี้เรียกว่าอะไรตูดหมด
ตูดมด
เป็นตูดหมดเนาะ
ให้มันดูเต็มเต็มขึ้นให้มันใหญ่ๆ
ใช่
เพราะตัว F นี่มันถังน้ำมันอะไรจะใหญ่แล้วก็เลยใส่ให้มันดูใหญ่ๆไปทั้งคัน
โอเคแล้วก็ กันลาย
กันลายนี้ผลิตเองครับผม
ผลิตเองนะครับ
ครับผม Oh no!
โอ้ แล้วก็โช้ค โอลิน
โอลินครับผม
ก็จะมีโช้คโอลินนอกของมีจุด มีโช้คโอลิน
โอลินปรับได้หลายระดับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็น
quickshift
quickshift ก็มีนะครับสับอย่างโมมันเลยครับ หยุด ปีก
อ๋อปีกนี้เดี๋ยวชั่วคราวเดี๋ยวจะมีปีกใหม่กำลังจะมาครับผม
ใหม่กำลังจะมานะ
Oh no! พร้อมจะโบยบิน
ออกช่องนะครับไม่รู้ว่าสปอนเซอร์เขาให้อนุมัติหรือเปล่านะครับ
<laughs> แล้วก็มีเปลี่ยนใส่เฮโหมดนิดนึง
โอเค ก็มีแฮนด์หมอบด้วยเนาะ
ครับผม
แฮนด์หมอบ โอเคมีแฮนด์หมอบรวมๆก็เยอะอยู่นะครับสปอนเซอร์ก็เยอะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ของแต่งก็มีคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อ ของพี่จุด ว่า จะออกมาเป็นยังไงเนาะโดยฟังเสียงท่อกัน พี่จุดลองตาในเดีย
เอาเนี่ยได้ยินไหม เสียงท่อ
<laughs> นี่เสียงท่อครับ นี่
โอ้ก็เสียงท่อไง
<laughs> เสียงท่อ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ